แม่ลุงพลจะพาไปเล่นสวนน้ำ
ฮะ ไปไป บอกแม่นะป้าแตนไม่มาป้าแตนไม่
บอก
ดีใจอีก
ออกมา
ป้าแตนโอ้ยไปตาม
ทีสิ
ไปเปลี่ยนชุดไป
น้องนับตัง
ป้าแตนนะไปตามป้าแตน
ไปเปลี่ยนชุดไป
ดีใจอีกทีเร็ว
ไปใส่ชุดไปไป
มานี่มานี่
ไปไหนแล้วมานี่ไปไปไหนดูดูเอาเอาจะดึงไปไหนเอา
ไปหาป้าแตน
ไปไหน มานี่เราอ่ะเรามานี่ เรามานี่
โอ้
เรามานี่
ลุงพล
อ
ลุงพลื
ค
ม
น
ลุงพล
อะไร
ลุงพล
ไหน
ลุงพลมากัด
หมากัด
มากัด
หมาอะไรกัด
มากัด
มากัดเพลอมากัดเพลอ
กัดกัดแม่บุญ
มากัด
หมาอะไรกัด
บ่
เพลอกัดไม่บุญบ่
เออกลัวหมากัดแม่บุญ
โอ้ โอ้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 เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บโอ้ย
โอ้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 
โอ้เจ็บไม่ไม่ไม่อยากแก่น้องรอรอน้องไม่เฉยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บรอเรียนน้องเฉยโอ้ยไม่
โอ้ กลัวหมากัดน้องแม่บุญ
ไปไหนไปเปลี่ยนชุดไป
ไปไหนลูกจะไปไหนมินจะไปไหนมินจะไปหาป้าแตนเหรอ
ไปเปลี่ยนชุดไป ไปแต่งตัวสวยๆไป
ลุงพล
แต่งตัวสวยเด้อไปหาแต่นเด้อ
ลุงพลหนูขอพูด
โอเค
แต่งตัวสวยๆลูก
ต่อไป
ไปเที่ยวกันไหมวันนี้น่ะ
พูดดิอ่ะพูดดิ พูดที่เราน่ะ
ไปเที่ยวกันไหม ไปแต่งตัวสวยๆลูก
อ่ะพูดพูด
หนูจะพูดอะไรกับแม่แนน
แม่แนนวสองแม่แนน
หึ
ไม่แน่มาสอง
นับตัง นับตัง หนูจะพูดอะไรกับแม่แนน
นะแม่พูดแล้ว ลาเต้แก้วหนึ่ง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีคนดีดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีละคนทีละคน
ลาเต้หนึ่งแก้วค่ะ
แม่โอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวฟังแม่ฟังแม่เดี๋ยว
คิดถึงแม่อย่างเดียว
อ่ะพูด
ไม่เอาไม่เอา
บอกเอ๊ะ
แม่เลยแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยวขอ
อืม
แม่เปียวขา
อ่ะเดี๋ยวพูดมาไหม
หนูจะไปเที่ยวสวนน้ำ
ขอพูดหน่อย
กดคีย์กดดิ ก็กดนี่กดนี่กดนี้
เนี่ย
กดตรงนี้นี่ อ่าพูดอ่ากดแล้วก็พูดเนี่ยพูดเลยนี่ลิงแดงพูดเลย
อืม
มันแดงแล้วก็พูดนี่นี่นี่กดแช่กดแช่สีแดงขึ้นก็พูดนี่
อ่ะพูดเร็วพูดเก่งๆเหมือนนะเอ
เห็นไหม อ่ะพูด
แอมมี่เร็ว
กดแล้วก็ปล่อย
ดูมีบุญก็อยากจะมีส่วนร่วม
อืม
อ่าแม่แม่ไม่ตอบแม่ทำกาแฟแล้ว
แล้วว่าแบบนี้
แม่กำลังชงกาแฟ
เออ
แล้วแบบฮัลโหลเก๊
โอเค
มันไม่ใช่โทรศัพท์นะมันแนบหูแล้วได้ยินนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
วิทยุ วิทยุสื่อสารไอ้ตัวนี้เน็ต
ไปไหนลูก
โอ้โหมันเป็นกิ๊บ
ใครจะไปบ้างเนาะเที่ยวสวนน้ำนี่เนาะ
อ่าใครไปยกมือขึ้น
เหน็บหัวไม่ได้มันหนัก
ใครใครใครจะไปบ้าง
ผมก็หลุดหัวเนี่ย
สวไปไหม
เออสวไป
ไป
<laughs> ตอบอย่างมั่นใจเลยนะ
แล้วไอ้ตองอ่ะไอ้ตอง
น้อง
ไปกกอกลูก
อ๋อไปทำอะไรกูก่อน
เขามือกกอกเมิดละ
อ๋อ
พ่อยก็มือตองก็มือ
เขาก็บอกว่าวันจันทร์เขาจะพาไปสวนน้ำ
เจ้าข้าพ่อเดี๋ยวมือไม่ว่านะ
นี่หนู
เรียบร้อย
พี่รองเท้าแล้ว
โอ้ใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเจ้าแม่รองเท้าเยอะเลย
ใส่ก็ถูกมาก ใส่ถูกเกิด
อืม
ลุงพล
อืม
เกิดลุงพลด้วยนะ
อะไรนะ
เกิดลุงพล
วันเกิดลุงพล
ลุงพลนะ
อะไรนะ
เกิดลุงพลนะ
อะไรนะ
ลุงพลนะ แม่อยู่ไหน ลุงพลนี่
เหลือน้องฟางน้องนาเดีย
แมวอะไรอะ
ไปปลุกมาได้
มีบุญ
แม่บุญ
มีบุญ
แม่แม่
เพิ่นละยากแต่ผ่าแล้วเนาะเพิ่น
โอ้ยขี้เป็ดขี้เป็ดมาพี่มาพี่โอ้ยขี้เป็ด
แม่
บอกแม่เร็ว แม่หนูขอไปเที่ยวสวนน้ำนะบอก
แม่หนูขอไปเที่ยวแม่หนูขอไปเที่ยวสวนน้ำนะ
เตรียมตังค์เตรียมตังค์มาให้หนูเยอะๆมาดิ
เอาตังค์มาให้หนูเยอะๆเอาตังค์มาให้อยู่เยอะ
กดกดแช่ มันแดงมันแดงแล้วก็พูดใส่ พูด พูดเลย
ๆแม่ เอาหนูขอไปสวนน้ำลุงพลนี่
ร้อย
มันตายก็ข้าวแล้วนะมีบุญ
ไปสวนน้ำได้ไหมหนูอยากไปลุงพลชวนไป
นี่
น่ารักเนาะน้องนับตังค์พูดเก่ง
แม่ชงกาแฟ
เก่ง
ว้าย
เอาไปเป็นแฟนเลยนะ
อ่ะเอากลับบ้านนะลูก
ทุบแมวไม่ได้นะลูกขนมันร่วง
กลับบ้านมา
เอาไปเป็น
ขนเข้าจมูกแล้วลูก
กลับบ้านลูกแม่
ขนมันจะเข้าจมูกอย่าดึงไหมล่ะ ขารถไม่ได้นะ
ไปกินข้าว
ปล่อยมันเดิน
ปล่อยมันเล่นรถ
มันเดินรถ ขามที่รถแมวนะ
ไปแล้วกินข้าวก่อน
แม่แม่
อุ้ยน้ำตังพี่น้ำตังทำอะไรนี่อุ้ย
ระวังระวังปากแปรคุบเด้อ
มาแปลว่าคุบ
บอกปุ๊บเดี๋ยว
มันมี
หยอกเดี๋ยว มันหยอกเดี๋ยว
เยอะ
บ่แม่นอย่ามันคุบหลังนะอย่ามัน
มินมินมามามามินมานี่ มิน
อุ้ย โอ้โห
ถ่าย
เก่งเถอะวะ
จะเอาไปรถนะ
เออ
อ่ามานี่มา
อืมนะคะ
นับตังค์จะไปเที่ยวสวนน้
เดี๋ยวแม่แนนก็จะบอกว่ายี่สิบห้า
ำไปไหนลูกไปไหนไปไหนโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวแม่แนน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวแม่แนนก็จะบอกว่า
หายใจกัน
ยี่สิบห้าวัน
หายใจกัน
ที่มาอยู่เนี่ยนานจังเลย
หายใจใส่แก้มกัน ไปไหนอะไปไหน
กี่วันนะของตังนะสิบห้าวันบ่
ไปไหนวะ จะพาไปไหนเนาะ
เดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนหนึ่ง
ปิดเทอมเดือนหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
ปิดเทอมปิดเทอมเดือนหนึ่ง
แอดมินน้อยจะพาลุงพลไปไหนนะเนี่ย
เอาไหน อยู่ไหนไปไหน
ไปแล้ว
อยู่ไหน
โอ้
เป่าทำอะไร อ๋อจะอ๋อเป่านั่นเหรอ
เปล่าเขาอยู่อยู่บ้าน อยู่บ้านเจ้า อยู่หน้า
หน้าห้องเราได้ปะ
มันคือ
ล้างล้างน้ำ
อยู่หน้าห้องน้ำ
เดี๋ยวป้าวิวล้างให้ป้าวิวล้างให้
บุญไล่ดิ
ลูก อยู่หน้าอ่างนะ
เขาก็ว่า
ล้างล้างหน้าน่ะ
ของ
เป่าเลยนะเป่า
น้องๆเด็กๆนะคะน่ารักเนาะมาที่ครัวกลางก็มีสีสันเหมือนเด็กๆนี่แหละเนาะลุงก็เนาะ
พูดนั่นแหละอยู่
เฮ้ย ตอนนี้
ว้าย
ตอนนี้ใครมา
จำใช้หน้าก็อีก
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยว
กำลังมากำลังมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวป้าวิวมาลูก
นี่นี่มาดูเพื่อนมาสองคนนี่
มาแล้วรถใครมารถพี่โกเหรอ
ก็มีร้านอีก
เพื่อนหนูมาเพิ่มแล้วสองคน
เพื่อนมาเพิ่มแล้วโอ้จะได้ไป
เร็วเร็วเร็วใครมาเนาะมีน้องเนาะมีพี่มา มีพี่มาสมาชิกเพิ่มอ่ะรถใครลุงใครลุงอะไรนะ
อ่ะใครใส่โกโกวามาเนี่ย
แอดมิน
มาดูรถใครมา
อืมมาแล้วนะคะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนน้ำนะ
อืม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะ
ดีค่ะเร็วดีค่ะเร็ว
ดีข้าก่อน
อืมมาแล้วมาแล้วนี่
เห็นไหมเห็นเพื่อนไหม
พี่มา
ดีจ้าเลย
เห็นพี่พี่ไหม
ดีจ้าเลยมาดีจ้าเลยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
น้ำตา วันนี้ไปเล่นน้ำไหมลูก
ดีใจใหญ่เลย
ไปเล่นน้ำไหมครับ
ไป
บอกแม่เตรียมตังค์ให้เลยเลย อะไรนะ แม่เตรียมตังค์ให้เยอะ
นี่นะคะ เมื่อคืนเราไปบุกบ้านนะคะ แควนที่กูแล้วก็มีแม่ยายมาด้วย โอ้นี่นะคะ
สั่งแล้วครับผม
น่ารักกันทุกคนนะคะ น้องๆก็มานะคะ
ไอ้ย่าชี้ไป พาแม่เพิ่นไหว้หน่อย
เดี๋ยวครบก่อนก็ได้
เท่านี้นะคะข่าวดีนะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวนน้ำเนาะสวัสดี
ๆเห็นไหมเห็นพี่ไหม
เอา
วันนี้เราจะไปเล่น